นี่เจเหรอ
โอ้
ใช่ใช่พี่มากับอาจารย์ดูอาจารย์อยู่นู่นเลยนะพี่
ทาซาน
อาจารย์ดูได้
จำจันดุงได้เปล่า
ตอนดู
จันดุง ไม่เจอกันเกือบ
อ๋อจำได้ละ
ไม่เจอ
อ๋อใช่ใช่จะทำจำได้
ตัว
นี่นะครับน้องทาซาน
ท่านฤาษีอยู่นี่
ส่วนท่านฤาษีก็อยู่นี่น้องทาซานก็อยู่ข้างบนครับ
โอ้อยู่ในถ้ำ
อ๋อทานลงมาดีๆนะน้องทาซานขึ้นไปยังไงเนี่ย
จะดันขึ้นมาทุกวันเลย
อ๋อแล้วพี่โยอ่ะ
พี่ยอมโดนทำโทษ
โดนทำโทษไปไหนอ่ะ
ต้องไปนั่งสมาธิในถ้ำ
อ๋อ
ในถ้ำไหนข้างหลังท่านฤาษีเหรอ
จะจำบอกไม่ได้
บอกไม่ได้เขาไม่อยากให้รู้
บอกไม่ได้อ๋อไม่อยากให้รู้
ก็เป็นถ้ำ
เดี๋ยวจะมีคนไปรบกวน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีชุดเราไปรบกวนหรือว่าเราจะไปถ่ายนะทุกคน
น้องอาจารย์วันนี้เรามาหาพี่ FC บอกว่าให้มาหาน้องซื้อของกินมาให้น้องทาซานเนี่ยเยอะแยะมากมายกับอาจารย์ดูเนี่ย
อาจารย์กำลังนอนเล่นเลย
มาลูก อ๋อ
ได้ยินพี่เทียน
เนี่ย มาเอานี่เลยของกินเนี่ยทุกคนเนี่ย
ตั้งกล้องก่อนดีกว่าอาจารย์ดู
เอาละครับ PSC ทุกคนเดี๋ยวผมจะซึ่งตั้งกล้องก่อนแล้วก็ท่านฤาษีก็อาจจะอยู่สูงเราไม่ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาทุกคนรวมทั้ง PSC ด้วย ปีใหม่ต้องรับปีเก่าหรือว่าปีเก่าต้องรับปีใหม่ก็แล้วกันนะทุกคนซึ่งในวันนี้บ่ายโมงซึ่งผมมากับเชนคนนังข่าวนะซึ่งเราจะมาหา น้องคนป่าที่โดนนายพันเคยทำร้ายนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่อีกหรือเปล่าแล้วท่านฤาษีที่ผมเคยมาหามาเป็นที่เดียวกันแล้วก็ที่ผมมารอบที่แล้วเจอกับน้องคนป่าว่าอีกคนหนึ่งนะทุกคนซึ่งน่าสงสารมากผมชวนไปอยู่ผมไม่ไปแล้วนะครับในช่วงบ่ายโมงนี้เนี่ยเชนเขาซึ่งได้ซื้อขนมอะไรมาแล้วก็พวกมาม่าเพื่อได้ว่า จะมาให้ ท่านฤาษีแล้วก็
น้องทาซานครับ
น้องทาซานนะทุกคนในวันนี้เรามากันสองคนคือว่าเราไม่ตามล่าสิ่งใดๆนะแค่เรามาปีเก่าต้องรับปีใหม่หรือว่าปีใหม่ต้องรับปีเก่าก็แล้วกันทุกคนแล้วก็
ครับ ใช่ เราเอาของมาให้น้องทาซานกับท่านฤาษีกับพี่ยมทานกันนะครับเพราะพี่ FC ก็บอกว่าทำไมมาแล้วไม่เอาข้าวเพราะวันเนี้ยผมกับอาจารย์ดูเนี่ยรีบมากเลยไม่ได้เอาข้าวมานะครับเลยเราตัดสินใจเลยซื้อขนมกับมาม่าเนี่ยเพื่อต้มให้น้องเขากินนะครับเพื่อเวลาน้องทาซานเขาหิวเมื่อไหร่เนี่ยจะต้มมาให้เขากินนะครับให้เขาต้มกินกันนะครับ
ซึบ
ก็วันเนี้ยเราจะเจอท่านฤาษีกับน้องทาซานกับพี่ยมหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ FC
แล้ว ที่มารอบที่แล้วจะมี ฤาษีเนี่ยมีฤาษีอยู่คนหนึ่ง
ใช่
ชื่อไม้จิ้มฝานนะทุกคน
ครับ
ไม้จิ้มฝานทุกคน ไม่รู้ว่าท่านฤาษี ไปเก็บมาจากไหนหรือว่า
ใช่ไง
ยังไงเราก็ไม่รู้เพราะในวันนี้เราตั้งใจจะมา ปีการต้อนรับปีใหม่เอาของมาให้ท่านฤาษีหรือว่า
ใช่ครับ
น้องยมหรือว่า น้องทาซานะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเราเจอก็เป็นโอกาสดีของเรานะทุกคนเอาอันนี้เราคุยแล้วมันจะเจ็บคอ
ครับผม
ก่อนที่จะบ่ายสองเราต้องรีบไปก่อนไป
ไป
ก็แล้วครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง มาเป็น พูดได้คำเดียวว่ามันไม่ใช่ป่า ป่าดงดิบนะมาเป็นป่าเบญจพรรณนะทุกคนซึ่งจะมี ไผ่ตรงหรือว่าจะมีต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะถ้าเป็นป่าดงดิบนี้จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะทุกคนแล้วก็ซึ่งบริเวณนี้ เดี๋ยวแล้วเราจะไปหาน้องทาซานกับน้องโยมหรือว่าท่านฤาษีที่ผมมานะทุกคนน่าจะจำได้แต่ว่าเราจะเจอ น้องไม้จิ้มฟันหรือเปล่าผมก็กลับไปแล้วนอนฝันนะว่าเขาอยากจะมาอยู่กับผมแล้วก็เช่นนั้นเขาก็อยู่นี่นะ
เดี๋ยวเราจะไป
เราจะออกกล้องสองตัวนะทุกคนเพื่อแบบว่าให้พีเอซีได้รู้ว่าความจริงก็คือความจริง
เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศ ไม่ว่าท่านฤาษีนะครับซึ่งพวกผมเนี่ยมาคุยกันเยอะมากเลย
แล้ว
เราก็จะอยู่ในเรื่อยๆ
ทุกคน จะมีกับต้นนี้นะทุกคนน่าจะรู้นะมันเป็นสมุนไพรชิ้นหนึ่งผมจะบอกพีเอสมาเป็นต้นไอ้นี้นะ ต้นลิ้นฟ้านะทุกคนซึ่ง ถ้ามีอันนี้แล้วมีอะไรนะมีอย่างกับฝากออกมาเนี่ยเราเอาไป ใช้สมุนไพรซึ่งกินเนี่ยเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือว่าเกี่ยวเป็นยานะทุกคนต้นลิ้นฟ้านะทุกคนเนี่ยหายากนะเพราะมันเป็นไม่มีใครปลูกนะธรรมชาติโดยตรงเดี๋ยวเราจะไปหัด น้องทาซานก่อนผมก็คิดถึงน้องทาซานนะไม่ได้เจอนานเลยนะทุกคนเกือบปีเลยนะ แล้วก็ ที่ตรงนี้ จะมีท่านฤาษีด้วยนะทุกคน ท่านฤาษี ซึ่งผมเจออยู่บริเวณนู้นทางฤาษีนะอีกไกลนะทุกคน เป็นไง
เริ่มเย็นแล้วช่วงนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะครับพี่ทุกคนเราไม่รู้ว่า น้องทาซานเนี่ยเราเอาเสื้อผ้าไปให้เขาทำไมถึงเขาไม่ใส่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่หรือว่าเขาไม่ชอบใส่หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ใช่น้องทาซานเนี่ยเขาอาจจะไม่ชิมตั้งแต่เด็กๆไง
ใช่
อยู่ในป่าตั้งแต่เด็กๆใช่ป่ะเพราะอาจจะไม่ชิมกับเสื้อผ้าถ้าเขาใส่จะใส่ไม่เป็นนะเพราะ
อืม ใช่ อืม
อย่างกับเราเนี่ยเราใส่เสื้อตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาก็ต้องใส่เสื้อ ทุกคนไอ้นี่เขาเรียกว่าป่าเบญจพรรณนะทุกคนเพราะจะมีไผ่ตรงไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็นี่นะ ส่งดูธรรมชาติระหว่างเราจะ ไปตามหา แล้วน้องทาซานนี่เจอรอบที่แล้วอยู่ไหนวะเชน
อยู่กับท่านฤาษี
อยู่กับท่านฤาษีเพื่อไปเจอรอบ
ใช่ กับพี่โยมด้วย
ที่มารอบที่แล้วมาเจอกับน้องคนป่านะ ตัวเล็กๆน่ารักอยู่
ไอ้นะ ใช่
กับท่านฤาษีแล้วก็ตอนที่ยกมือไหว้เขาหายไปเลย
อืม
แต่ว่า เราได้ของดีกับเขานะเกี่ยวกับรักษาพวก พูดได้คำเดียวเขาต่ออายุขายให้ผมนะพอผมกลับมาให้อาจารย์ผมลงคาถาอาจารย์ลงคาถาให้ผมเสร็จแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ ไม่รู้จะเจอท่านหรือเปล่านะถ้าเราเจอก็เราจะมีบุญซึ่งกันและกันแต่ถ้าเจอเราจะคุยกับท่านฤาษีว่า เราจะมาขอของไม่ใช่ขอของดีนะทุกคนมาขอพูดได้คำเดียวว่าไม่ใช่ การพนันหรือว่าอะไรมาขอเลขกับท่านฤาษี ถ้าเกิดเราถูกขึ้นมาคือ แบบผมก็ แนะนำให้พีเอสซีก็ พูดได้คำเดียวว่า รอบเนี้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถก็แล้วกัน มันอยู่ที่แบบว่าโชคชะตาของเรานะ ปีเก่าต้องรับปีใหม่เนี่ยเราจะมาขอเลขเด็ดๆมาขอโชคชะตากับท่านฤาษีก็แล้วกัน หรือว่าพี่หรือว่าน้องโยมใช่ไหม
ใช่
กับน้องทาซาน เราไม่ได้มาจดเลขเลยนะ
อืม
ให้น้องทาซานล้วงให้ดีกว่าเผื่อจะให้โชคลาภก็ไม่เป็นไร
ไว้โอกาสหน้าไว้
เดี๋ยว โอกาสหน้าใกล้จะถึงวันที่1เนี่ย
ใกล้ ใช่ใกล้วันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ให้น้องทาซานลองจับเลขให้พี่ FC ดูนะครับ ว่าจะได้เลขเด็ดๆให้พี่ FC หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่บุญ บารมีและโชคชะตาของเรานะครับ ไป
ไอ้ห้วยนี่มีคนล้มป่วยเยอะนะเช่น
อืม
พอกลับไปทำกับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนหมู่บ้านเนี่ย คนมาทำแร่แล้วก็มาส่งกบไง
อืม
ส่งกบแล้วก็มาล่าหมูช่วงหน้าหนาวเขาจะมาล่าหมูหมูกัดกันเนี่ย
อืม
เขายิงพระยิงผิดนะ เสียงเหรอ
ยังไหมทัน
เขายิงผิดด้วยเขาคิดว่าเป็นหมูยิงที่ไหนได้เป็น พวกกันเอง ตายปุ๊บเขาไม่สามารถเอากลับไปได้แล้วเขาต้องฝังไว้เลย เขาไม่ฝังด้วยนะเขาเก็บไว้ บ่าย 2 แล้วเชน น้องทัศานอยู่เนาะ
อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวอย่างนั้นนำไปนะ
ทำไปดูเลย
เอาละครับพี่ FC ทุกคนซึ่งเดี๋ยวที่จะนำกันไปน้องทาซานกับท่านฤาษีกับพี่โยมนะครับซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนจะได้เจอท่านฤาษีกับน้องทาซานกับพี่โยมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับพี่ FC เป็นการทำงานที่ทำงานไม่ได้ มันเป็นมาอะไรไม่ดูไม่ใช่มีรอยสัก สมัยก่อนน่าจะเป็นสมัยก่อนนะครับ ผมไม่รู้ ที่ติดตามให้ นะครับท่านฤาษีก็ไม่ต้องกลัวนะ
น่าจะเป็นสมัยก่อนไม้พวกนี้ น่าจะต้นใหญ่นะโดนชาวบ้านขับบ้านนะดูนี่ ต้นโอ้โห 4-5 อกเลยนะทุกคน เราเป็นเบื้องหลังก่อนแล้วกันทุกคน เพื่อให้เชนคนเขานำหน้าไป
ได้ยินเสียงไหมอาจารย์ดู
เสียงอะไร
เสียงเหมือนน้องทาซานอยู่อ่ะ
ที่ไหน
ตรงที่ท่านฤาษีเขานั่งสมาธิอ่ะ แล้วเราจะเข้าไป
เสียงคณะดูเสียงใคร
ไม่รู้น้องทาซานเขามีเสียงอยู่ที่
เสียงใคร เฮ้ยย่องไปดูดิ เผื่อเป็นพวกโจรปูโจรป่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านฤาษีท่านฤาษี ท่านฤาษี
ท่านฤาษีใช่ไหม
ท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่
ที่ไหน
อยู่ที่เดียว
ทนเจอไหมท่านฤาษี นู่นนะทุกคนนู่น ทุกคน เชนเขาเดินไปละ
เจอท่านฤาษีคนเดียวอาจารย์ดู เจอท่านฤาษีคนเดียวเลย ไปเจอท่านฤาษีป่ะ ท่านฤาษี
นะอ๋อ
ท่านฤาษีนี่
อุ้ย อยู่ในที่สูงนู้นดูท่านฤาษีรอบที่แล้ว
เอ้าน้องทาซานอยู่นู่นนะเดี๋ยวป่ะอาจารย์ดู
พี่เจเหรอ
โอ้
ใช่ใช่พี่มากับอาจารย์ดูทาซานอยู่นู่นเนี่ยนะพี่
ทาซาน จำจันดุงได้เปล่า จันดุง ไม่เจอกันเกือบ
อ๋อจำได้ละ
ไม่เจอ
อ๋อใช่ใช่จะทำจำได้
ตัว
นี่นะครับน้องทาซาน
ท่านฤาษีอยู่นี่
ส่วนท่านฤาษีก็อยู่นี่น้องทาซานก็อยู่ข้างบน
โหอยู่ในถ้ำ
อ๋อทานลงมาดีๆนะน้องทาซานขึ้นไปยังไงเนี่ย
อาจารย์ขึ้นมาทุกวันเลย
อ๋อแล้วพี่โยอ่ะ
พี่ยอมโดนทำโทษ
โดนทำโทษไปไหนอ่ะ
ต้องไปนั่งสมาธิในถ้ำ
อ๋อ
ในถ้ำไหนข้างหลังท่านฤาษีเหรอ
อาจารย์บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้อ๋อไม่อยากให้รู้
ไม่อยากให้รู้ มันเป็นถ้ำ
เดี๋ยวจะมีคนไปรบกวน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีชุดเราไปรบกวนหรือว่าเราจะไปถ่ายนะทุกคน
น้องทาซานวันนี้เรามาหาพี่ FC บอกว่าให้มาหาน้องซื้อของกินมาให้น้องทาซานเนี่ยเยอะแยะมากมายกับอาจารย์ดูเนี่ย
อาจารย์กำลังนอนเล่นเลย
มาลูก อ๋อ
ได้ยินพี่เทียน
เนี่ย มาเอานี่เลยของกินเนี่ยทุกคนเนี่ย
ตั้งกล้องก่อนดีกว่าอาจารย์ดู
เอาละครับ PSC ทุกคนเดี๋ยวผมจะซึ่งตั้งกล้องก่อนแล้วก็ท่านรู้สึกว่าอาจจะอยู่สูงเราไม่สามารถเดินเข้าไปกราบได้นะเพราะอยู่ที่สูงมากเพราะอันตรายถึงเรานะเพราะ
นี่มากลับตรงนี้ได้
อาจารย์ดูไปกลับได้
ตรงนี้ได้พี่จู
อ๋อ
มาตรงนี้ได้ครับ พี่เจมากลับตรงนี้ก็ได้
ครับผมเดี๋ยวผมให้อาจารย์ดูไปดีกว่าเพราะพี่มาหลายรอบแล้วท่านสีก็ให้พรพี่เพราะนี่ขนม
อ๋อ เนี่ยท่านฤาษีนี่ ที่มาเจออยู่ไอ้ห้วยนี่แหละ ท่านนี่แหละพอมาขอของดีกับเขาแล้วเขาได้จำเราได้นะ เดี๋ยวให้น้องทาซาน
หนาว พี่เจนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ดูสวัสดีครับ
ครับผม
มานี่มานี่
จำกันได้ไหมครับ
อาจารย์จำได้
มาม่านี่ไว้ต้มกินนะเดี๋ยวพี่จะให้ไฟแช็กกับนี่น้องทาซานก็ไว้กิน
โอเค
ครับ
ไอ้มาม่านี่เดี๋ยวน้องทาซานไว้ต้มกินวันหลังเวลาหิวนะ นี่
กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้กินเลยนี่ไฟแช็กอยู่นี่แล้วพี่ก็จะเอาไฟแช็กเก็บไว้ให้นะ
ได้ โอเคครับ
นี่เก็บไฟแช็กไว้ด้วย
และเสื้อผ้าที่เชนมาให้เนี่ยน้องทาซานไม่ใส่เหรอ
เก็บไว้ ถ้าอาจารย์เก็บไว้ตอนบนครับถ้าอาจารย์จะใส่ตอนคืน มันหนาว
อ๋อ มันหนาวใส่กลางคืน
อ๋อกลางคืนทุกคน
วันนี้พี่โดมก็ไม่อยู่เพราะพี่ยมเดินทำโทษ
ถึงทำโทษ
พี่ ใช่
ท่านฤาษีบอกไปทำโทษเนาะ
เพราะเขาท่านฤาษีพูดแล้วอะไรเขาไม่ฟังเลย
พี่โยม
เขาไม่ฟังนะ
ว่า
แล้วทำไมน้องทาซานไม่โดนทำโทษล่ะครับ
ทาซานไม่ดื้อ
ทาซานไม่ดื้ออ๋อทาซานนี่
แต่พี่ยมดื้อ
ใช่พี่ยอมไม่ค่อยฟัง
พี่โยมมันดื้ออ๋อนั่นแหละพี่โยมนั่นแหละดื้อ
พี่ยอมไม่ค่อยฟังท่านฤาษี
กินเลยน้องทาซานน้องทาซานหิวไหม
นี่ทุกคน น้องทาซานอาจจะหิวนะของที่น้องทาซานไม่เคยกินมาก่อนทุกคนเนี่ย เพราะเราซื้อมาจาก
ในเมืองในเมือง
นู่นเลยนะ ในอะไรนะโรบิเอ้ยไม่ใช่โรบินสันโลตัสเลย
โลตัสพอผมไปวันนี้ไปกับมิสเตอร์แฟรงค์ไปทำธุระที่เมืองครับ
นี่นะทุกคนแต่ว่า
ว้าว
ท่านฤาษี ท่านครับท่านแต่ว่าเดี๋ยวท่านอาจจะ ยังไม่กินแล้วนะเพราะ
ใช่
เราทุกคน
ท่านทำไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อทานไม่ได้
ท่านจำศีลอยู่
ท่าน อ๋อจำศีลอยู่
อ๋อ ถือ
อ๋อเขากินได้แต่ผลไม้อาจารย์ดู
อ๋อผลไม้
ใช่เดี๋ยววันหลัง
เราไม่ได้เอาผลไม้มาดิ
ใช่ดีเราไม่รู้ไง
น้องทาซานมาม่าเนี่ยน้องทาซานรู้ว่าน้องทำไงเนี่ยน้องทาซานมีคนสอนอย่าง
มีแล้วครับ
มีคนสอนแล้วใช่ไหมมาม่าเนี่ยคือว่าต้องต้มกันน้ำนี้ก่อนนะ
ต้อง ต้มกับน้ำ
ถ้าเกิดมีหม้ออย่างรู้จักหม้อหุงข้าวป่ะ
มีนะ มีแล้วครับทาซานเก็บไว้ด้านบน
เช่นเขารู้ไหม
มี
นู่น
อ๋ออยู่ด้านบนโน้นกลัวมีคนมาเอาใช่ไหม
ด้านบน
ทาซานขึ้นไปเก็บไว้นู่นหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ข้าวของเสื้อผ้า
ทุกคนน้องทาซานซึ่งขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนนู้นนะเราจะไม่ขึ้นไปดูนะว่ามีข้าวของอะไรมีเสื้อผ้ามีอะไรอาจจะมีของมากมายนะน้องทาซาน อาจจะเก็บเพราะ ท่านฤาษีก็
เก็บไว้
พูดได้คำเดียวอาจจะถือศีลอาจจะพูดได้คำเดียวว่าอาจจะไม่ได้ว่าเราพูดย้ำนะอาจจะอดหรือว่าไม่อดแต่ว่าเราไม่ได้เอาผลไม้
อันนี้
เขาไม่อดครับ
มาไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยว ท่านฤาษีเดี๋ยว เราจะมาขอเลขให้ PSC นี้
ใช่
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
เขาไม่ให้
อ๋อท่านฤาษีอาจจะอ๋อเพราะน้อง
ท่านเขาไม่ชอบครับ
อ๋อท่านเขาไม่ชอบทุกคนต้องขอโทษ PSC
พี่แฟงเคยจะมาขอแล้วท่านเขาไม่ชอบ
อ๋อท่านเขาไม่ชอบ
ท่านเขาบอกว่าถ้าจะมาขอเลขให้กลับไปเลย
อืม โห
ขอไม่ได้ครับ
ดีนะเราไม่มาขอก่อนทุกคนเพราะท่านเขาไม่ชอบอย่างนี้นะไม่ว่าเลขอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเราพิจารณาดูก่อนที่เราจะมาวันที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
ว่าเขาจะยกนิ้วยกมือยกอะไรให้เรานะเรากลับไปตีกันดีกว่านะ
ใช่
แต่ว่า ซึ่งผมจะมากี่คนก็ตีเป็นเลขดีกว่าแล้วมาเจอน้องโยมหรือว่าน้องทาซานหรือว่ามาเจอกับน้องคนป่าอีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเจอเราก็เอามาตีเป็นเลขดีกว่าทุกคนแต่ว่าอาจจะมีโชคชะตาเพราะ ท่านฤาษี
อ๋อน้องเต็ม
น้องจิ้มฟาน
อ๋อกลับไปแล้วครับ
กลับไปไหน
กลับไปที่บ้านเขา
กลับไปที่บ้าน
ใช่ บ้านเขาอยู่ฝั่งไหน
เขา
ท่านฤาษี
อยู่นู่น
ท่านฤาษีบอกว่าเขาไม่มีบ้านนู้นท่านฤาษีเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆหรือว่ามีคนมาหลอกท่านฤาษีหรือเปล่าเป็นลูกเขาหรือเปล่า
ไม่รู้
อ้าวทุกคนตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
น้องจิ้มฟันไม่รู้ไปไหนนะ
ท่านฤาษี ไม้จิ้มฟันเนี่ยอู้ดักกิเพลา
จะกินเยอะเราลิ
อะดักกิเพลา
แล้วเราจะอู้นี่
กลับไปที่เดิมเขา
กลับไปที่เดิมอ๋อที่เดิมที่ท่านฤาษีไปเจอมาใช่ป่ะเรื่องนั่นแหละที่เนี่ย
ที่กินเหล้าแล้วกันเนี่ย
เจอในป่าไง
ใช่
ที่จะหาอตาแต่ตาติ
อ๋อทุกคน
เขาอยู่สองคน
สองคน
มีพี่กับน้อง
อ๋อมีพี่กับน้องทุกคนที่ผมมา
ใช่น้องเล็กกับน้องใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ที่ผมเคยมาเจอ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ว่าน้อง
น้องเขาอาจจะดื้อๆผมยาวเหมือนทาซานเลย
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งก็
แสดงว่าน้องจิ้มฟันนั่นแหละที่มาเจอรอบที่แล้วท่านฤาษีที่เชนบอกว่าจะมาตามเรานะทุกคน
อืม
ที่เชนเนี่ยบอกจะมาตามเรา แล้วท่านฤาษีอยู่นะทุกคนเราจะ
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะ
ผมต้องขอโทษพี่ซีก่อนผมจะตั้งกล้องแต่ว่าน้องทาซานก็กำลังคิวแต่ว่า
ให้น้องทานกินก่อน
จะถามน้องทาซานก่อนนะ
อืม
น้องทาซานคุยไทยได้นิดๆหน่อยๆแค่สอนมาแล้วครับ
ทาซานคุยได้ตั้งนานแล้วครับ
อะไรนะ
ทาซานคุยได้ตั้งแต่
ทาซานคุยได้
อ๋อคุยได้ต้องนานแล้วน้องทาซานไม่ใส่เสื้อนี่รู้จักยุงไหมยุงกัดป่ะ
รู้จักครับ
ยุงกัดป่ะ
พอมันตัดทาซานจะตบเลยครับ
อ๋อ
ถ้าจะที่ทาซานพูดไทยได้ก็มีพี่แฟงพี่นานพี่วัดสอนครับ
อ๋อสอนใช่ไหมแล้วมีหนังสือให้เปล่าหนังสือที่ A B C หรือว่ากอไก่ขอไข่
ทาซานลืมหมดแล้ว
อ๋อเรียนหมดแล้ว
แต่ทาซานลืม
อ๋อทาซานลืมแล้วหนังสือเขาได้มาให้เปล่าเดี๋ยวใกล้ปีใหม่นี้เดี๋ยวอาจารย์ดุงจะมาให้นะที่โกลับมีเสียงเหมือนเด็กนั่นน่ะเดี๋ยวจะสร้างในเพจก่อน
โอเคครับ
พอเสียงมันดังกอไก่ขอไข่ อะไรนะ น้องทาซานได้ฉลาดแล้วก็ต่อไปก็ถ้าท่านเขา ไม่อยู่หรือว่าอะไรน้องทาซานก็ต้องดูแลพื้นที่บริเวณนี้
ใช่
เพราะที่ตรงนี้มันเป็นป่าเบญจพรรณนะน้องทาซานรู้เปล่าจะไม่มีใครมารบกวนหรอกถ้าวันใดวัน
แล้วก็ที่นี่มีถ้ำด้วย
ทำ
ข้างในนี้นะ
ใช่
น้องทานบอกทำ
อ้าวน้องทาซานบอกเผยความจริงแล้วทุกคน เขาบอกข้างในนี้
เป็นน้ำเขียวมรกตนะครับพี่ทุกคนดูเดี๋ยว
เขาบอก
ท่านฤาษีเคยเข้าไปแล้ว
ข้างใน ท่านฤาษีเข้าไปแล้ว
ใช่ตอนที่ยังไม่มีน้ำ
ทุกคน
ท่านฤาษีบอกกับน้องทาซาน
อ๋อ ละ น้องทาซานบอกอย่างนี้ท่านฤาษีจะไม่โมโห น้องทาซานหรอ
ไม่เพราะคนรู้จักกัน
อ๋อ
ถ้าเป็นพูดไม่ได้
อ๋อคนแปลกหน้าเขาจะไม่ให้น้องทาซานบอกใช่ไหม
ใช่
ทุกคนตอนนี้ เรารู้ว่ามีถ้ำตรงนี้ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยว เราต้องมีโอกาสจะมุดไปสำรวจดูนะแต่ตอนนี้ผมจะไม่ไป
ใช่เขาบอกถ้ำข้างในนั้นมันมีเหมือนกับว่าน้องทานบอกว่าเหมือนมี
ต้องมีอะไร
ภาพวาดสมัยโบราณเก่าๆสมัย
อ๋อ
ใช่
เก่า
โอเคทุกคนโอ้โห
พอเราเข้าไปได้ตอนนี้น้ำมันยังลืม
ผมไม่นึกไม่ฝันว่าน้องทาซานเนี่ยจะมาเล่าประวัติให้เราฟังนะ
แต่ตอนนี้อยู่น้ำจ้ะ
ว่า ทาซานเปิดเป็นเปล่า
เปิดเป็นไหม
ไม่เป็น
ทาซานน่าจะ มีคนมาหาแล้วน่าจะมิสเตอร์แฟรงค์หรือว่าน้องโนนน้องหนานเนี่ยหรือว่าเชนเนี่ยอาจจะเคยสอนแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ท่านฤาษีอยู่นู่นนะ
อยู่ข้างบนท่านฤาษีน่าจะนั่งสมาธิไม่พูดดังใจมันเผื่อท่านฤาษีจะนั่งสมาธิ
ทุกคนเดี๋ยว เนี่ยท่านฤาษีทุกคนตอนนี้เขาก็นั่งดูพฤติกรรมว่าเรามาดีหรือว่ามาร้ายแต่ว่าเขาน่าจะจำผมได้ นวดยาบ้าเหรอท่านฤาษี
ต้องระบาดอยู่
เขาจับเราได้ด้วยทุกคน
ตั้งกี่อากุ
เขาบอกเรามีของดีเยอะ น้องทาซานอินแล้ว น้องทาซาน
ครับ
อินแล้วเอานี่กลับไปนู่นน่ะไปไว้ในตู้น่ะ
ไว้ข้างบน
จะการล้างมือก่อน
เดี๋ยวมีคนมาเอา
ครับ
อย่าลืมต้มมากินนะเวลาหิวอ่ะ ได้ยินไหมน้องทาซาน
ได้ยินครับ
เดี๋ยวเราต้องมาซื้อไอ้นี้ให้
มา
ท่านฤาษีก่อนพวกผลไม้
ใช่
เราต้องซื้อแอปเปิ้ลหรือว่าพวกส้มพวกอะไรนะหมายท่านฤาษีนะ
ใช่
แล้วก็น้องทัศานี่คือว่าวันนี้อิ่มอีกมื้อหนึ่งนะทุกคน
ถ้ารู้สึกปวดท้องเลย
ปวดท้องโอ้โหน้องทัศานกินขนาดนี้ไม่เป็นไรมันก็น่าจะทุกคนผมว่า
แต่ฉันรู้สึกจุก
อดหัวเราะไม่ได้นะเพราะผม
แล้วตอนเที่ยงได้กินข้าวยัง
จริง
กินแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
แต่ฉันไปทำตะล่อมาได้ตัวหนึ่ง
กระรอกได้กระรอกมาตัวหนึ่งน้องทาซานบอก
ลอก
แต่ฉันก็ดั้ง
น้องทัศานต่อไปเนี่ยมาเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยอย่าไปทำร้ายรู้เปล่า
ถ้าฤาษีบอกถามได้ครับ
อ๋อท่านฤาษีบอก
ถ้าเราไม่มีอะไรกิน
ถ้าไม่มีอะไรกินเนี่ยพวกกระรอกพวกสัตว์อย่างนู้นอย่างนี้อย่าไปทำถ้าเกิดว่าวันใดวันนี้เขามาเจอน้องทัศานกำลัง ย่างสุดย่างสัตว์อย่างนี้มันจะโดนจับหรือเปล่า แต่ว่าประชันชีวิตของน้องทัศานก็ต้องอย่างนี้ทุกคน
เขาจะอยู่ในป่าครับ
แต่ว่า อ๋อทัศานอยู่ในป่า ไม่เป็นไรทัศานรู้จัก ดักตะคาดเปล่า
เดี๋ยวจะครับ
น้องทัศานอาจจะไม่รู้
อ๋อทาซานเคยดักพี่นานก่อนครับ
อ๋อเดี๋ยว
ที่มันต้องดักในห้วย
ดักในห้วยดักในห้วยใช่
แล้วมันจะได้ปลา แล้วมันต้องไปแตะปลาออก
แล้ว นั่นแหละแล้วก็เอามาย่างกิน
ใช่
เดี๋ยวน้องทัศาน เดี๋ยวข้าวสารเนี่ยเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวต้องให้น้องนานหรือว่าเชนคนละเขา
เดือ ยังเดือครับ
หุงข้าวเสร็จหุงข้าวเป็นปะ
ไม่เป็น
อ๋อหุงไปละ
ข้าวสารเขายังเหลืออยู่น้องทาซาน
ทาซานยังเดือพอพี่แฟงเอามาให้5
อ๋อ
ตัว
อ๋อ5 โลไม่ใช่5 โต
ครับ5 ตัว
อ๋อเขาเรียกว่า5 โตนะทุกคน5 โตคือว่า5 โตนะทุกคนพอน้องทัศานอาจจะ คุยไม่ค่อย
ครับ
ถูกนะละท่านฤาษี
คุยมาค่อยๆนะ
ที่ตอนนั้นเขายกมากับพี่มา
ละ
แล้วก็ไข่ก็หมดแล้ว
อ๋อไข่หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว
แต่พี่ยมทำกินวันละ2-3
เดี๋ยว
ลูกนู่นพี่ยมกิน
อ๋อเดี๋ยวเชนนังข่าวกับอาจารย์ดุงจะมาให้ไข่นะ
ครับ
เอาไข่เป็ดเปล่าลูกเบลเลอร์เลยไข่เยี่ยวม้าน้องทัศานเคยกินเปล่า
ถ้าจะ ไข่เยี่ยว
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
น้องทัศานอาจจะไม่รู้ไม่เป็นไรทุกคนแต่
มันอร่อยไหม
อร่อย
หูยน้องทัศานกินแล้วรู้เลยให้
มันทอดเนาะ
ไม่ได้ทอด
ไม่ได้ทอดไข่เยี่ยวม้าคือว่ามาทุบกินแล้วก็กินได้เลย มันอร่อยเดี๋ยวน้องทัศานทุกคนน้องทัศานจะไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่เค็มนะเราจะมาลองให้กินแล้ว น้องทาซานเช่นเขาเคยกินปลากระป๋องไง
เราก็เคยกิน
เคยกินครับ
อ๋อเคยกินแล้ว
เคยมาให้อยู่
เราต้องเอาของแปลกๆมาให้อย่างเช่นไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มนะ
ใช่
ไข่เค็มมันต้องต้มใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้อง
ไข่เค็มไม่ต้องต้มพอทุบแล้วก็กินได้เลย
ไม่ต้องต้มแล้ว
ต้องกินกับข้าวใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องกินข้าว
ใช่ต้องกินกับข้าว
ว้าวน่าจะอร่อย
อร่อย เอาอันนี้เดี๋ยวอันนี้ 2:30 แล้วเราไม่อยากจะรบกวนนะเดี๋ยวเราไปขอขมาท่านฤาษีก่อน
ไป
ไปได้เลยครับอาจารย์ขอนั่งขาไป
ทา
อาจารย์อิ่ม
ซานอิ่มอยู่นะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยท่านฤาษีอยู่นะผมต้องไปขอนะ
ไปกัน
ไปขอไปไหว้ขอได้ครับ
นี่นะทุกคนผมจะ ตั้งก็ไม่รู้ว่า PSC จะเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นเขาเป็น บุญวาสนาแต่ตอนนี้ผมจะไปขอขมาท่านฤาษีก่อน
แต่ท้องคนเดียว
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูไปขอขมากันนะเดี๋ยวผมตามไปที่หลังนะครับพี่
ไอ้เย็นเจี๊ยบ
เย็น
แล้วน้องทาซานได้อาบน้ำเปล่าตัวเนี้ย
อ่ะ
ตัวนี้มีถ้ำด้วยเหรอ
ใช่
แต่ว่าอาจารย์จะไม่ไปนะอาจารย์จะไม่ยุ่งอาจารย์จะ
มุดเข้าไปมั่งป่ะ
ขอไปขมา
ครับ
ท่านฤาษีก่อนนะ
ครับ
ท่านครับ
เออ
แล้วตัวน้อยอย่าบ้าหรอวะ
ตฮะ
เรื่องในเฮียใต้วีเนี่ย
นี่ นั่นละบ้าอยู่
ท่าน
ท่านอยู่สูงมากเลยตอนนี้นะ
พี่ดูต้องพูดเป็นตาถาตะเหลี่ยมครับ
ภาษาที่เรียกอ๋อ เดี๋ยวตัวน้อยอย่าบ้าหรอหมอ
นั่นละบ้าอยู่
เย่ อ๋อเรื่องในเฮีย ทุกคนขายของดีมาก็ยังอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ที่ท่านฤาษีให้ผมมาคือว่าเกี่ยวกับต่ออายุไขตั้งแต่ทุกวันนี้ผมกลับไปรู้สึกว่าผมนอนแล้วร่างกายผมกลับมาเหมือนเดิมมีความสุขนะทุกคนแล้วตอนนี้ผมจะมาขอขมาท่านฤาษี ครั้งที่สองที่ผมมาเจอนะ มาเช่นมาขอขมาไหม
ไปก่อนเลยเดี๋ยวครับตามที่หลัง
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางในที่แห่งนี้หรือว่าครูบาอาจารย์ทั้ง10ท่านในค่ำคืนนี้ผมได้มาเจอท่านฤาษี ครั้งที่สองถือว่าเป็นบุญชะตาของผมและก็เช่นคนลังเขาแล้วก็ซึ่งผมมาเจอ น้องทาซาน ด้วยผมก็มีความสุขซึ่งเราเอาข้าวของมาให้ เราไม่ได้คิดมาทำร้ายหรือว่าจะมา ขอของดีจากท่านฤาษีนะแค่
ทานตุกเลยพี่ตุก
พนันจุไหม
เรามา
ครับอินเตอร์
เฉยๆอย่างเดียวนะ
นั่งพักนิ่งๆเดี๋ยวมันก็ย่อยนะ
ครับ
เออ
นี่
น้องทาซานเดี๋ยวพี่ไป
เอากล้องมาให้หน่อยดิ เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลย น้องทาซานถ่ายตรงนี้ได้เปล่ามันมีใบไม้ที่มันติดเนี่ย
ถ่ายได้ครับ
ถ่ายได้
เพราะที่นี่มันเป็นป่าอันดมสมบูรณ์
เพราะจะไม่ให้ใครมันดึงมันเป็น อย่างนี้
แต่ดึงไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงทุกคนเนี่ย ทุกคนนี้นะ
ห้ามดึงนะน้องทาซานไม่ให้ดึง
ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเจอนะ
ขึ้น
มันคืออะไร PSC ผมไม่ได้ผมดูนะ
ครับท่านดีที่ท่านดู
นี่นะ มันคือ นี่นะทุกคน
ไต่ขึ้นกับก้อนหินเลย
มาขึ้นตามก้อนหินแล้วก็นี่นะแต่เราจะไม่ดึงอุ้ย ยังกับใบโพธิ์ เช่น ยังกับใบโพธิ์เนี่ย
ไม่ใช่ใบโพ
อ๋อไม่ใช่ใบโพธิ์มันคืออะไรทุกคนเนี่ย โอ้แล้วก็มันด่างสวยด้วยนะทุกคนยังกับ มันเลยนี่ทุกคนดู แล้วก็ดูดิ ซึ่ง มันจะไม่มีต้นเลยนะดูมันมีเถาแค่เนี้ย
ถามกันนี้ขึ้น
แล้วก็มันขึ้นเนี่ย
ใช่
แล้วก็ไม่มีที่เดียวทุกคน เพราะน้องทาซานบอกอย่าไปดึงแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะ
แล้วดูดิอาจารย์ดูนี่นี่ลากลากลาก
อันนี้รากของมัน
ได้
แล้วก็มันคืออะไรไม่รู้นะขาวๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้
ใช่
พี่ดูกับพี่เทนมาไม่ทัน
อืม
เลยอดเห็นตบดักเลย
กบยักษ์
ใช่
กบโอ้ยกบยักษ์ทุกคน
เท่านี้
เท่าไหนโอ้ยทุกคน
มันนอนอยู่ตรงนั้น
นอนอยู่ตรงนู้นเลยกบยักษ์ก็ทุกคน
แล้วเราเจอไหมวันนี้
เข้านอนเข้ามุดเข้าไปแล้ว
อืม
นี่นะ
พี่เทนกับพี่ดูมาไม่ทัน
เดี๋ยว อืม
วันนี้เขายังออกมาเล่นกับทาซานอยู่เลย
ออกมาเล่น
เขาบอกว่าท่านฤาษีเลี้ยงไว้นะครับพี่ทุกคน
เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ตัวเท่านี้เจ้า
อ๋
คือตัวใหญ่มาก
อ ท่านฤาษีนะบื้อไปไหน กบยักษ์ดียักษ์เนี่ย
ถ้าเรียก
อ๋อ
ตบดักถ้าจานเรียกตบดัก
เขาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะ
ทุกคนแล้วก็มี
น้องทาซานเรียกว่ากบยักษ์
还一给出。
อุ้ย ไอ้ตัวนี้เรารู้จักทุกคนมันเป็นกล้วยไม้ที่หายาก
อาจารย์ดู อาจารย์ดู ท่านฤาษีบอกว่าขี้ของกบเนี่ยเป็นทอง
เป็นทองเหรอ
ใช่
หุ้ย
ท่านฤาษีบอก
โอ้ ท่านอ้วดอกผลา
เอซีบอ
เขาไม่บอกมันอยู่ที่บุญวาสนาของเรานะแต่เราไม่ตามหาดีกว่า
เขาไม่บอก ใช่ใช่ ใช่
ขี้ของกบเป็นทองใช่ไหม
ใช่ท่านฤาษีบอก
แต่ พี่แฟงก็เคยเจอทางอยู่แหละ
เคยเจอไหม
แต่
แฟนเคยได้แล้วใช่ไหม
ได้เจอแค่เสียง
ได้เจอได้เสียง
คือใหญ่มาก
อืม
น้องทุกคนตอนนี้เราได้ แต่เราจะไม่ตามหาสิ่งที่แบบว่า ท่านฤาษีบอกว่าขี้ของกบนี้เป็นทองนะ ไม่รู้ว่า ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่สำหรับผมผมเชื่อ 100% เพราะท่านฤาษีจะไม่โกหกแล้วก็น้องทัศนเพราะเคยอยู่ในป่ามันนานเลยนะทุกคนเขาจะไม่โกหก เรานะเพราะ ตอนนี้เราก็มีความสุขซึ่งมาเอาของ ให้น้องทัศนกับท่านฤาษีแล้วก็ พี่โยมไม่อยู่โดนทำโทษอยู่นะ
พี่ยม เป็นทำโทษ
เป็นอย่างที่อ้อมีว่าหมอไม่ให้กินข้าวใช่ไหม
ไม่ให้กินข้าว
อ๋อ
3 วัน
3 วันทุกคนไม่ได้กินข้าว3 วัน
แต่พี่ยมอยู่ได้
อ๋ออยู่ได้
ใช่พี่ยมโดนได้รอบแล้ว
อ๋อโดนหลายรอบแล้วพี่โยมมันดื้อ
ถ้าดื้อมาก
น้ำจี้กึกก็ยา
พอท่านฤาษีพูดอะไรพี่ยมจะไม่ค่อยให้ฟัง
แล้วก็ชนหนีออกไปมั่วๆซั่วๆแล้วก็พาคนแปลกหน้ามาใช่ป่ะ
ไม่รู้อาจารย์ไม่เคยเจอคนแปลกหน้าเลย
อ๋อยังไม่เคยเจอใช่ไหม
เพราะถ้ามาแล้วก็ทาซานได้จับให้หมด อาจารย์ไม่อยากให้ใครเข้ามา
นั่นแหละใครเข้ามามั่วๆซั่วๆทัศาน ไม่ต้องวิ่งกลับมานี่นะทัศานไล่ตีแล้วก็ทัศานหนีเลย
นี่ขึ้นข้างบนข้างบนเลย
ระวังมีปืนด้วยน้องทัศานรู้เปล่า
ระวัง ระวังโจรป่ามีโจรป่า
เสียงเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ใช่
ฮะ
ไม้มันหัก
อ๋อไม่ครับเพราะน้องทาซานระวังนะมันมีโจรป่าอยู่สองคนนะ
ครับอ๋ออาจารย์เคยโดนตีกระโดดคน
ที่ทาซันโดนอาทิแต่ว่าอาจารย์ดูมาทำมาแก้แค้นให้เสร็จแล้ว
ครับ
ใช่
จำได้ว่าที่มากาเชนอะ
ใช่ใช่
ทวนผมมากาเชนนะ
ระวังนะระวังระวังโจรป่าสองคนนี้มันยังอยู่บริเวณนี้นะเห็น
เนี่ยของกินเนี่ยไปซ่อนไว้ขบวนโม่เลยนะ
คือซ่อนไว้ เดี๋ยวโจรป่าขโมยเอานะ
ครับ
เอางี้เราไม่รบกวนน้องทาซานกับท่านฤาษีดีกว่า
อาจารย์ขอนั่งดอยก่อน
ใช่เดี๋ยวเอา
โอเคเดี๋ยวเอาอีกนิดเดียวเราจะ นี่นะ
เดี๋ยวผมอาจารย์ดู พ่อก่อนนะครับพี่ทุกคนตามด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ
ก็ทุกคน ตอนนี้ ผมว่ามีความสุขได้มาเจอกับน้องทัศาน แล้วก็แต่ว่า ท่านฤาษีแต่ว่าผมไม่เจอน้องจิ้มฟันแต่ว่ากลับไปที่หมู่บ้านเขาไม่รู้ว่าหมู่บ้านอยู่ไหนนะ
น้องจิ้มฟันดื้อ
ดื้อใช่ไหม
ดื้อ
แล้วก็พี่โยมก็โดนอยู่ในถ้ำอยู่
ใช่
หรือว่าน่าจะเป็นถ้ำที่มุดลงไปข้างในนี้หรือว่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะทุกคน
ถ้ำนั้นเป็นถ้ำที่ใหญ่มาก
อ๋อถ้ำนี้เป็นถ้ำใหญ่น่าจะมี เอาอย่างนี้ทุกคนในวันนี้3 โมงแล้วนะทุกคน
ใช่ครับ
เราต้องรีบกลับไปก่อนเพราะเราไม่อยากจะรบกวนท่านหรือว่า น้องทาสานแล้วก็น้องจิ้มฟันก็อาจจะ
ครับ
เราจะไม่เจอแล้วรู้ป่ะไม่รู้ถ้าเรามีบุญวาสนาเขาเอาจะกลับมาหาท่านฤาษีในวันนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆป้าน้าอาหรือว่าพี่ซีทุกคนก่อนปีเก่าต้องรับปีใหม่ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงเหมือนกับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีแล้วก็อย่าไปกลัวสิ่งมั่วๆซั่วๆทุกคนเห็นในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นไม่เห็นอย่าไปลบหลู่นะทุกคนความจริงก็คือความจริงเอาอย่างนี้ในวันนี้ก็ต้องขอลาพี่ซีทุกคนก่อนสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ สวัสดีครับ